สวัสดีค่ะ เห็ดในถาดนั้นซื้อมาจากฟาร์มเห็ดนะคะ เสียดายเขาไม่เปิดให้เข้าไปดู นี่ค่ะ นี่คือเห็ดนางรมสีทอง ถามเขาว่า เห็ดนางรมสีทองเนี่ยมีขายทั้งปีไหม เขาบอกว่าไม่ จะมีขายตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวา เดี๋ยวก่อนนะคะ เขาบอกว่าจะมีขายตั้งแต่ October ถึง April เดี๋ยวก่อนนะคะ ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาโอ้โหหกเดือนนั้นนานนะคะ ได้บอกขนาดอยู่ในในในฟาร์มนะ ในเรือนเพาะเห็ดนะ เขาบอกใช่ ไม่ได้มีมีตลอดปี เขาว่าแบบนี้ค่ะ ช่อนี้สี่เหรียญ นี่นะคะ ถือว่าแพงนะ สี่เหรียญ สามช่อเขาก็เลยคิดสามเหรียญ เอ้ยสิบเหรียญค่ะ นี่ นี่เป็นช่อเป็นดอกเล็กๆ เห็ดนางรมสีทองเนี่ยสวย ตอนที่ซื้อดอกเขาไม่แตกนะคะ แต่ว่าใส่ถุงมาสามวันแล้ว เมื่อวานนี้อยู่ในรถทั้งวัน วันนี้เมื่อคืนนี้ต้องรีบเอาเข้าตู้เย็น ดอกเห็ดเลยแตกค่ะ ดูช่อนี้สิ เนี่ย วันแรกไม่ได้สีอย่างเงี้ยค่ะ วันแรกสีสวย สีสวยเหมือน เหมือนสีเหลืองขมิ้นเลยค่ะ ยังไม่เคยกินเห็ดนางรมสีทอง เห็นแต่ขายอยู่ข้างตลาดเนี่ยค่ะ ข้างตลาดฝรั่งเนี่ยแพง แต่อันนี้ก็แพง ช่อสี่เหรียญดูสิเนี่ยค่ะ มีเชื้อด้วยนะตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าจะเอามาปลูกติดหรือเปล่า จะมีเสียงสว่านไฟฟ้าเข้ามานะคะ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์ชั้นบนค่ะ เขาซ่อมยังไม่เสร็จ ส่วนนี้เป็นชิทาเกะ เห็ดหอมญี่ปุ่น สามวันแต่กลิ่นยังหอมอยู่ค่ะ แต่ไม่มีกลิ่น แต่กลิ่นคนละกลิ่นกับเห็ดหอม เห็ดหอมที่เอาใส่ต้มจืดนะคะ เหมือนเห็ดหอมจากจีนนะคะ นี่ มีดอกเล็ก เดี๋ยววันหลังจะแวะไปที่ตรงนี้อีก แวะไปเพื่อ เพื่อสิ่งนี้ค่ะ แวะไปเพื่อสิ่งนี้ เป็นท่อน เป็นท่อนที่เขาตัดชิทาเกะไปแล้ว แสดงว่าเขาเพาะจากท่อนนั้นนี้แหละค่ะ สนใจมากๆเลยนะคะเนี่ย โหย ถ้าหากอยู่บ้านนะ ไม่ใช่อยู่อพาร์ตเมนต์นะ ต้องเสาะหามา มาปลูกให้ได้ ขอซื้อเขาเขาไม่ขายเขาบอกว่าหยิบไปเลยเพราะว่ามันเก่าแล้วเขาว่าแบบนี้ค่ะเขาจะวางไว้นอกร้านเขามองวางไว้ที่พื้นเลย วางไว้ที่พื้นเขาจะชันไว้แบบนี้นะคะ เยอะเลยเป็นสิบสิบเลยค่ะ วันหลังจะไปขอซื้อเขาอีก ที่ขอซื้อมาจะลองเอามา มาปลูกเห็ดนั่นนะคะเห็ดถั่ว อยากได้เชื้อเห็ดมากๆเนี่ย น่าสนใจมากๆดีใจนะเนี่ยที่ได้ท่อนนี้มา เอามาวางไว้ในกระถางเนี่ยค่ะ ก็ไม่รู้ว่าท่อนเห็ดพวกนี้เขาจะวางไว้ให้โดนแสงหรือเปล่าไม่รู้นะคะแต่เคยเห็นแต่ฟาร์มเห็ดบ้านเราที่เขาเพาะเห็ด เห็ดฟางค่ะไม่ไม่ได้อยู่ในที่แจ้งนะคะเขา มันจะเป็นมืดมืด ดังนั้นเห็ดเนี่ยก็ต้องเป็นมืดมืดแน่เลย ก็เลยจะเอาวางไว้ในกระถาง แล้วก็ปิดฝาค่ะ <laughs> ดีใจนะเนี่ยได้ท่อนนี้มาค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะที่สละเวลาเข้ามาชม ช่อนี้สวยจริงๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ ปิดไม่ได้